ครูมิ้ม ขนาด รูปร่าง รูปทรง วงกลม รูปวงกลม เป็นเส้นโค้ง ไม่มีมุมหรือเหลี่ยมค่ะ วัสดุทรงกลมรอบตัว ดวงอาทิตย์ ลูกบอล ห่วงยาง ล้อรถ นาฬิกา ประโยชน์ของวัสดุทรงกลม ทำรูปทรงขนม ทำล้อรถ ล้อทรงกลมเคลื่อนที่ได้เร็วมากเลยค่ะ เครื่องประดับต่างๆ และก็ของเล่นค่ะ สี่เหลี่ยม เป็นเส้นตรง มีสี่มุม หรือมีสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ วัสดุสี่เหลี่ยมรอบตัว หน้าต่าง หนังสือ ทีวี และก็ธนบัตรค่ะ ประโยชน์ของวัสดุสี่เหลี่ยม ทำกล่องบรรจุ ตู้เก็บของ กล่องเครื่องเขียน กล่องของขวัญ และรูปทรงของตัวบ้านค่ะ วงกลมและสี่เหลี่ยมต่างกันอย่างไรเด็กๆมาดูกันค่ะ วงกลมเป็นเส้นโค้งไม่มีมุม ส่วนสี่เหลี่ยมนั้น เป็นเส้นตรง มีมุมสี่มุม มีสี่เหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยม เป็นเส้นตรง มีมุมสามมุม หรือสามเหลี่ยมค่ะ วัสดุสามเหลี่ยมรอบตัว พิซซ่า แซนด์วิช เค้ก และก็เนยค่ะ ประโยชน์ของวัสดุสามเหลี่ยม กรอบพระ ทำขนม หน้าจั่วบ้าน นาฬิกา แล้วก็สร้างเป็นพีระมิดค่ะ วงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม ต่างกันอย่างไร ไปดูกันค่ะเด็กๆ เราเริ่มที่วงกลมก่อนเลยนะคะ วงกลมเป็นเส้นโค้ง ไม่มีมุมค่ะ ต่อมาเป็นสี่เหลี่ยม เป็นเส้นตรง มีสี่มุม และก็มีสี่เหลี่ยมค่ะ และต่อมาคือสามเหลี่ยมค่ะ เป็นเส้นตรง มีสามมุม และก็มีสามเหลี่ยมค่ะ จบแล้วนะคะกับวงกลม สี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยม เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีความต่างกันค่ะ และก็มีวัสดุรอบๆตัวเรามีลักษณะแบบนี้เต็มไปหมดเลย เด็กๆเห็นวัสดุอะไรที่มีลักษณะเป็นวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม มาบอกครูมิ้มบ้างนะคะ หรือว่าถ่ายรูปส่งให้ครูมิ้มดูบ้างก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ